อะไร
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสวัสดีพี่น้องญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ
ที่เราบอก
ก็ฝนตกหนักนะครับตอนนี้ พี่น้องชาวบ้านสันติสามเนาะคุณลุงคุณป้าปู่ย่าตายาย ร่วมด้วยช่วยกันนะครับนี่ความสมัครสมานสามัคคี นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้แยกย้ายนะครับนี่ก็ถ้าฝนซาลงมาก็จะได้ แยกย้ายกันกลับบ้านนะครับ ก็มี เจ้าวาดนะครับโคกระชายเจ้าวาดโคกระชายท่านมาเยี่ยมนะครับ ท่านมาถึง มาตอนฝนตกพอดีนะครับ ท่านเจ้าวาดโคกระชายนะครับที่ผมถ่ายพี่น้องรับชม คลิปก่อนนะครับที่ ลงปฏิโมกข์นะครับที่นั่นนะครับ พี่น้องเยอะมากนะครับที่ไปร่วมบุญ พ่อขาวแม่ขาวเยอะมาก ลงทานใหญ่มาก
เอาที่น่ะ เอาไปทำอะไร โอ้ยเพิ่นท่านไปหาลูกวัด จะเอาไปทำไมอยู่บ้านก็มี
หลานนะ อยู่บ้านก็มี เออมีแค่หนึ่งเม็ดเอง
เอออันกลมๆมันเดียวเออเพิ่นท่าน ไม่เอาของวัดไป
มันได้ตั้งหลายลูก
ของวัดไม่เอาไปไม่เอานะลูกอยู่บ้านก็มีเยอะแยะเอาออกมา
มันมีสี่ลูกเลย
หนูมีกี่อันเอาออกมาให้หมดของวัดห้ามขโมย แม้แต่หินแต่ทรายในวัดก็ห้ามตักไม่เอา ไม่เหมือนของบ้านเอาออกมา
หนูเคยเอาไปอ่ะ หนูเคยเอาหินไป
หินก็ไม่ให้เอาทราย
หินที่อยู่ตรง
นะ
ก็ไม่ให้เอา
ตรงวัดนั้น
นี่ก็เด็ก
เอาออกมา
ๆมี
นี่
สารภาพมาว่ามีกี่อัน
อะไรยัง
เท
ลูกปัดบ่
ลักลูกปัดหลวงพ่อ
<laughs> น้องอันดา ได้ลูกปัด
ลักลูกปัดหลวงพ่อวันนี้
ลูกปัด ลูกปัดเก่าเลย
เฮ้ยเจม
เนี่ยไต่ไปไต่ไปว่ามันไปเอาอย่างไปลักลูกปัดหลวงพ่อ
<laughs> อ่ะ
ขโมยไม่ได้หินก็เอาไม่ได้ทรายก็เอาไม่ได้
นะครับ ด้านนอกนี่แฉะ อ่ะ ยังมีคุณตา นะครับคุณลุงอยู่ด้านหน้านะครับนี่ที่ ฝนตก นะครับ ก็อยู่เต็นท์ด้านนอกนะครับก็มี อ่าพี่ๆใจดีนะครับนำลูกชิ้นทอดนะครับ ลูกชิ้นทอดมาเป็นโรงทานนะครับให้กับ พี่น้องที่ ทำงานอยู่ที่นี่นะครับนี่ได้รับประทานกัน นะครับ
อะไรแทง
อ่ะ โอ้ ติดแล้วครับ ติดได้ติดได้ นะครับ รวมด้วยช่วยกันนะครับ พี่น้อง ชาวบ้านสายที่สาม จะกลับหรือเปล่าไม่ไง
ควายเขาอยู่นั่นน่ะ
บ่
กูสิบห้าไปเนี่ย
<laughs> มันจะมาแห้งอีกเลยเนี่ยอ้าวมาอีกแล้วครับ โอ้ ตกมาอีกแล้ว <laughs> สงสัยจะไม่ได้กลับง่ายนะครับเนี่ย ตกเป็นชั่วโมง นะครับชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับเนี่ยจะสองชั่วโมงแล้วยังไม่หยุดเลยนะครับ ส่วนพี่น้องก็ติดฝน นะครับ ไม่ได้กลับง่ายดอก อ่ะ นะครับนี่ก็ยังไม่เสร็จนะครับเนี่ยยังไม่เสร็จ อ่ะนี่นะครับเจ้าภาพลงทาน ลูกชิ้นทอดนะครับ <laughs> อ่ะ ฝนซาแล้วตอนนี้ก็ เริ่มจะแยกย้ายนะครับพรุ่งนี้ทำกันต่อนะครับ ไปเตรียมตัวไปมีไง
หลวงพ่อหยุดฝนไปเด้อ หลวงพ่อหยุดฝนไปให้แน่จะเทิงชั่วโมง
อ่ะเก็บของแล้ว
ใหญ่ฝนตกแล้วยังบ่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำกันต่อนะครับ ก็ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ
ไปที่ไหนอีก
ตรงหินไง ไม่ดีอย่าได้ไปตัก
อืมให้พี่วันไปปัก
ตอนนี้ก็ สิบหกนาฬิกา
เตรียมเตรียมไปใช้
หกนาทีนะครับสิบหกนาฬิกาหกนาที
โอ้ยด่างเนี่ยเจ็บด่างโอ้เจ็บ
ไป
ไปไปไปเดี๋ยว
ไปเดินเร็ว อ่ะ อ่ะถือนี่น้ำ
คัดกินแล้วกัน
ถือตัวนี้น้ำ
ถือซองขนมไปถิ่มเนาะ
ครับนี่ไว้น้ำเอาเอาเอาขนมไปถิ่มน้ำ อ่ะ อ่ะไป
ดังเลย
เดี๋ยวจะกลับกันแล้ว นะครับนี่ก็ คุณลุงคุณป้าที่อยู่ใกล้ๆวัดนะครับนี่ก็ยังไม่กลับนะครับนี่ กลับ ไปครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะตกมาอีกรอบนี้จะตกหนักแล้วก็จะกลับไม่ได้นะครับไม่ได้เอาร่มมาด้วย นะครับ อ่ะ ระวังมือนะ ระวังลื่นนะครับระวังลื่น เอ่อระวังมื่นภาษาอีสาน อ่ะ อ่ะนี่ก็ เด็กๆนะฮะพี่ตะวันกับน้องอันดา
ของเล่นใหม่หลวงพ่อนะมาเจอของเล่นใหม่หลวงพ่อ
อ่ะ ที่ล้างมือ
มาเจอของเล่นใหม่หลวงพ่ออีกแล้ว
อ่ะ แบบที่ไฮโซ นะครับที่ล้างมือแบบไฮโซ
ที่ล้างมือหลวงพ่อ
อ่ะ
ที่ล้างมือไฮโซ
นี่นะครับ ไป
ไปไป
อ่ะเดี๋ยวพ้นจะมาอีก
ต้นเบอร์รี่เอง
ไปแล้วบ่ อ้าวคุณยาย รอไม่รอขึ้นรถเลยนะครับไปแล้วครับ ไปแล้วไป นะครับ
คุณวุ้นเป็นเรื่องอย่าง
อ่ะ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะถ่าย ให้พี่น้อง
วุ้นเป็นลูก
อ่ารับชมเรื่อยๆนะครับ อ่า ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ